พุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์ทรงฝากไว้เลยว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะก็คือ เราเนี่ยต้องไม่ประมาท แต่ถ้าลึกๆแล้วเนี่ยก็คือคำว่าไม่ประมาทที่สังขารทุกอย่างเสื่อม สภาพไปเนี่ยเป็นปัญญาในระดับที่อาตมาอธิบายถึงว่านามรูปมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดดับเราไม่ประมาทก็คือเราต้องมองสิ่งนั้นแล้วก็พิจารณาสิ่งนั้น นะแล้วมันกำลังเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงสติระดับนั้นได้เนี่ยเราเนี่ยต้องมีสตินะ ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดกุศลได้ตั้งแต่ระดับของ ที่เราเนี่ยมาทำงานให้ชีวิตของเราเป็นเสียสละเป็นทาน นะเรามีสติแล้วเรารับยับยั้งได้ว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องที่เราต้องทำอันนี้เราก็อันนี้เราก็เริ่มมีสติแล้วนะแต่เราอย่าไปคิดว่าการทำงานการทำอาชีพในการมาเนี่ยมันไม่ใช่การฝึกสติมันเป็นสติหมดเลยทุกครั้งที่เราระลึกได้ว่าเอ๊ะเราควรจะตื่นแต่เช้ามาทำงานให้เร็วๆเนี่ยมันสติแล้วนะมันเป็นสติตัวหนึ่งที่จะมาเตือนว่าเราควรจะปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง เราควรจะ ทำชีวิตวันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยจะรักษาใจของเราเนี่ยไม่ให้เกิดความหงุดหงิดถ้าเกิดเกิดปัญหาเราจะตั้งใจแล้วว่าเนี่ยปัญหานี้มันต้องเกิดแน่แล้วเราก็จะพยายามตั้งสติกับปัญหานี้ได้มันก็จะเป็นการฝึกขั้นๆต่อไปแต่คราวนี้เคล็ดลับสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยจะมีสติระลึกได้ดีนะถ้าเกิดเราเนี่ยมีฐานของ ตัวบุญ ในพื้นฐาน เติมมาดีตั้งแต่เช้า นะแล้วก็มีพื้นฐานของกายมาดีตั้งแต่การหลับนอนเลย งั้นถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนอนพักผ่อนไม่เพียงพออยู่ที่บ้านแล้วเราก็ไม่ค่อยจะสดชื่นไม่มีพลังเนี่ยไม่ เราก็จะไม่สามารถจะมามีสติในที่ทำงานได้งั้นเราควรจะทำฐานกายฐานใจให้พร้อมมาตั้งแต่บ้านการใส่บาตรยามเช้าการสวดมนต์ในห้องพระพวกนี้มันเป็นการเติมพลังจิตพลังกายมันเป็นการชำระก่อนออกจากบ้านเราชำระล้างหน้าชำระล้างอาบน้ำล้างกายเนี่ยถ้าเราเนี่ยเข้าห้องพระชำระล้างใจใส่บาตรอะไรเงี้ยมันมีบุญมาก่อนแล้วเนี่ยงั้นพอมาถึงที่ทำงานปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวสติที่มันจะเกิดขึ้นในการที่จะระลึกได้ถูกต้องมีกำลังในการทำหน้าที่ได้ถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องฝึกในการที่ อย่าไปจมกับ อย่าไปจมกับความคิด คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดไม่เกิดการฝึกสติเนี่ยเราก็จะอยู่กับอดีตกับเรื่องราวที่เราคิดทวนอยู่นะมีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยงั้นใจของเรามันก็เลยไม่มีพลังเพราะว่ามันไม่ใส การที่เรานั้นไม่ได้มีตัวสติเวลาที่เราคิดอยู่เนี่ยสติบางทีไม่ได้เกิดหรอกเพราะเราเนี่ยไปคิดอยู่ไปจมอยู่กับความคิด นะสติมันก็เมื่อไรที่เราไปเห็นความคิดในเมื่อนั้นบางทีสติเกิดนะงั้นอีกอันหนึ่งเราก็ควรเริ่มมาฝึกในการที่เริ่มมามีสติ อยู่กับ ลมหายใจบ้างนะมันรู้สึกตัวในการที่เราเนี่ยขยับตัวแล้วเราก็รู้ใช่ไหมพอเรามีสติอยู่กับการกระพริบตาขยับตัวการมองอะไรขึ้นมาเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเราไม่ได้คิดหรอกฝึกออกมาดูตัวเราอยู่เรื่อยๆว่าตอนนี้กายกับใจเราเป็นยังไงเมื่อเรากลายมาเป็นผู้ดูตัวเรามากๆขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจตัวเรามากขึ้นเราจะไม่ไปคลุกอยู่กับสถานการณ์เราเหมือนมาเป็นโค้ชตัวเราอีกทีหนึ่งนะเราจะอยู่กับตัวเราโดยที่ว่าเป็นผู้กำกับตัวเราเองได้งั้นตัวนี้เราก็ต้องฝึกในการที่ออกมาเป็นผู้ดูและผู้ดูที่เห็นง่ายที่สุดผู้รู้นั่นก็คือรู้ตัวเรารู้กายของเราก่อนว่าเรากายเราตอนนี้นั่งอยู่ยืนอยู่ปกติดีไหมหายใจอยู่หรือเปล่าเนี่ยหายใจเข้าลึกๆสิ อย่างเงี้ยมันเป็นการเรียกสติขึ้นมาง่ายๆนะถ้าเกิดเรายังรู้กายไม่ได้เนี่ยเราจะไปรู้จิตรู้ความคิดเราจะไปออกจากไปจัดการมาเป็นผู้รู้ผู้จัดการตัวเองเนี่ยยากมากนะงั้นเริ่มแรกต้องฐานบุญฐานกายที่สุขภาพดีมีวินัยในการดูแลตัวเองแต่แล้วเราก็ต้องมาเริ่มมาพัฒนาสติโดยการที่รู้ตัวให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เราเราเนี่ยฝึกยังไงนะบางคนก็ฝึกอานาปานสติบางคนก็ฝึกขยับตัวบางคนก็ฝึกรู้รวมๆเลยเอ๊ะตอนนี้เรารู้สึกยังไงตอนนี้ใจเราเป็นยังไงนะแล้วกลับมาดูตัวเองทุกครั้งที่เราโกรธปุ๊บแล้วเราก็กลับเอ้ยตอนนี้ฉันโกรธแล้วนะบางคนไม่รู้นะว่าฉันโกรธฉันหงุดหงิดฉันเสียใจฉันดีใจฉันเป็นอะไรเนี่ยถ้าเกิดเราไปเป็นคนนั้นเลยเนี่ยสติไม่เกิดหรอกแต่เมื่อไหร่ที่เราไปดูว่าฉันเป็นยังไงเนี่ยใช้คำว่าฉันกำลังทำอะไรฉันเป็นยังไงอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มกลับมาอยู่กับ กับปัจจุบัน ใจเราก็จะเริ่มมาเห็นเราในฐานะของเราเป็นผู้ดูเป็นผู้เห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตน่ะแค่นี้มันก็วิเศษแล้วถ้าเกิดเรากำลังโกรธกำลังหงุดหงิดกำลังปุ๊บแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากำลังโกรธหงุดหงิดอยู่เนี่ยแล้วเราก็มาดูปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นกุศลเกิดเลยกุศลมันก็จะมาตัดถึงแม้ว่าเราจะระงับไม่ได้แต่มันก็เริ่มเบรกแล้วว่าเราควรจะจัดการยังไงกับเราแต่ถ้าเกิดเราเป็นประเภทแบบอีลุงตุงนางว่าแบบเหมือนกับโอ้โหมันมันมีแต่อยู่มันเหมือนกับคนที่จมอยู่ในกับปัญหาไม่ได้เป็นคนอยู่มองปัญหา งั้นปัญญามันก็ไม่เกิดนะงั้นตัวเนี้ยมันก็จะต้องต้องฝึกนะฝึกในการออกมาดูกายดูใจตัวเองนะแล้วก็ก็อยู่ที่ว่าเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่ามันมีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่มันมีวิหารธรรมมีลมหายใจเป็นต้นมีการรู้ตัวรู้กายรู้ใจเป็นต้นเนี่ยตอนนี้เราหัดกลับมาดูตัวเราว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เอ๊ะตอนนี้ หน้าที่เราถูกไหมเรากำลังหงุดหงิดอยู่นั้นแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องมี มีโค้ชอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องมีผู้ที่คอยโค้ชเราที่สำคัญพอเรามีสติสิ่งที่ตามมาก็คือสัมปชัญญะหรือปัญญาแต่คราวนี้เราจะมีปัญญาในการที่เราจะไปแก้ปัญหาได้เนี่ยถ้าเราเนี่ยแก้ปัญหาด้วยเราคิดเองเนี่ยมันก็จะบางทีเราก็จะโดนทิฏฐิหรือโดนไอ้ตัวกิเลสเนี่ยพาเราไปแต่เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยฟังธรรมบ่อยๆนะฟังธรรมะเราก็จะรู้หลักแล้วโอ้เราจะวางใจยังไงเข้าใจกฎแห่งกรรมมากขึ้นเนี่ยไอ้ตัวสติที่เกิดขึ้นและไอ้ตัวปัญญาที่มันมาเข้าใจว่าทำอันนี้ไม่ดีทำอันนี้อันนี้ดีเนี่ยตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยคราวนี้เราก็ไอ้สติของเราเนี่ยมันก็จะมีปัญญากำกับที่ถูกต้องไม่ได้มีทิฏฐิหรือความเห็นที่เกิดจากกิเลสมันบอกว่าสิ่งนี้ถูกงั้นเราก็จะเป็นคนที่ทำตามธรรมไม่ได้ทำตามใจที่เป็นกิเลสนะงั้นชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยก็มีสตินะแล้วก็ไม่รู้ธรรมะไม่ยอมฟังธรรมไม่รู้ว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงให้เป็นพระธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนอันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะพัฒนาต่อไปเราก็ต้องหัดศึกษาหัดฟังธรรมหัดหาวิธีการที่ถูกต้องเพื่อที่จะเอามากำกับใจให้เราถูกต้องตามทำนองคองธรรม